สวัสดีครับ วันนี้เดี๋ยวเรามา ไขปริศนา ดอกไม้นะครับสวนดอกไม้กันนะครับ มันจะมีกล่องสมบัติซ่อนอยู่นะครับ แล้วก็ EP นี้เราจะไปเอา เราจะทำรองเท้าเหยียบเมฆนะครับ กล่องแรกนะครับ เราวางดอกไม้หมดแล้วมันจะได้1กล่องนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกกล่องหนึ่งชึบ ชึบ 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 ก็ชึบ ชึบโอเค นะครับมันจะมีกล่องลับหล่นลงมา นี่ก็เป็น1กล่องแล้วนะครับ แล้วก็ให้เราเก็บคืนก่อนนะครับ เก็บดอกไม้คืนกัน เพื่อทำกล่องลับกล่องต่อไปนะครับ กล่องลับกล่องที่2นะครับ ให้เรา ทำ3อันบนก่อน ชึบชึบ ชึบเสร็จแล้วก็ทำ2อันล่าง แล้วก็2อันฝั่งนี้ ชึบ กล่องลับกล่องที่2โผล่มาแล้วนะครับ แล้วก็เหมือนเดิมนะครับ เก็บดอกไม้คืนก่อน กลับไปมาดูกล่องลับกล่องที่3ของเรานะครับ เฮ้ย สายนี้ชึบ ชึบ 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 ชึบชึบ มาโผล่มาอีก1กล่องแล้วนะครับ แล้วก็เหมือนเดิมนะเราเก็บดอกไม้คืนก่อนนะครับ กล่องลับกล่องลับไอเทมลับ อีกหนึ่งกล่องนะมันจะเป็นการวางแบบ กากบาทหน่อยปุ๊บ ประมาณตรงกลางปุ๊บ มุมนี้มุมบน ปุ๊บ เห็นไหมครับได้มาอีกหนึ่งกล่องแล้ว แล้วเราก็เก็บคืนกันนะครับ คราวนี้มากล่องที่4นะ ตรงนี้ปุ๊บ ตรงนี้ปุ๊บ แล้วก็ไป ตรงนี้ปุ๊บ ปุ๊บ ปุ๊บ กล่องที่4ตกลงมาแล้ว แล้วนี่ก็เป็นการเสร็จ การหาไอเทมลับนะครับ แล้วเก็บดอกไม้คืนกัน เดี๋ยวเรามาดูว่ามีดอกอะไรบ้างนะมีได้ของอะไรบ้างนะตรงนี้ปุ๊บ ได้เพชร ตรงนี้โอ้ได้ปืนนะครับ ปืนเลื่อยนะ โอเค ปืนน้ำแข็ง status ออกแล้วโอเคไม่ไวรัส เนี้ย โอ้กุญแจ โอเค ส่วนตรงนี้นะครับก็คือสิ่งที่เราต้องการหามานานก็คือรองเท้าเหยียบเมฆนะครับ โอเค Winged Boot นะครับโอเค เราก็จะสามารถเดินบนเมฆได้แล้วนะชุบ โอเคนี่ก็เป็น EP ที่มาสอน เคล็ดลับนะครับในการ วางดอกไม้เพื่อให้ได้กล่องมานะครับวันนี้ขอจบ EP เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ
ฝากเพื่อนๆกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ